วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันแรมสิบค่ำ เดือนหนึ่ง ปีขาน พระในวัดของเรา สามสิบสี่ รูป ลงมาฉัน ยี่สิบหก งดฉัน แปด นาคหนึ่ง หลวงพ่อได้ออกจากวัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ลูกหลาน ออก ไปที่ จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเขา เขาค้อ เขาค้อเพชรบูรณ์ ไปที่ รีสอร์ทบลูสกาย ทำไมหลวงพ่อจะได้ไปจุดนั้น ก็เนื่องมาจาก หลวงพ่ออังคาร ที่เป็น ลูกศิษย์ลูกหาเป็นน้องนุ่งของหลวงพ่อ ท่านบอกว่า ท่านจะจัดผ้าป่า ผ้าป่าช่วยหลวงพ่อ เกี่ยวกับซื้อที่ดินวัดป่าบ้านตาด ที่จะนำ ที่เจดีย์ยังค้างๆอยู่ ที่หลวงพ่อลงไปกรุงเทพทอดกฐินเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวา ได้จตุปัจจัยก็ยังขาดอยู่ ถ้าเป็นไปได้ท่านจะปิดท้าย รายการ หลวงพ่อ ถ้าว่าผู้ใด ชุมชนกลุ่มใดที่จะมาช่วย เพื่อเจดีย์ของหลวงตา หลวงพ่อ พร้อมที่จะ เข้าไป ให้การสนับสนุนและไปรับ ผ้าป่าในจุดนั้น หลวงพ่อได้เดินทางวันที่ยี่สิบห้าลูกหลาน พอถึงวันที่ยี่สิบหกตอนเย็นๆวันที่ยี่สิบห้าเย็น ก็ได้ พบกับศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ที่บูสกาย แล้วก็ตอน เช้าวันที่ยี่สิบหก ก็รับ บิณฑบาตฉันเช้าก็รู้สึกว่าอากาศโอ้อากาศดีนะลูกหลาน เออมันมีอากาศลมลมอยู่แต่ว่า เป็นอากาศไม่ไม่แห้ง เป็นอากาศลมแต่ชื้นๆเป็นคล้ายๆว่าลมเย็นสบายๆ แล้วก็พอทอดพับ เสร็จวันที่ยี่สิบหก ศรัทธาญาติโยมก็นิมนต์อีก โอ้หลวงพ่อมาไกลน่าจะพักอีกสักคืนหนึ่งเราก็ ยินดีเพราะว่า หลวงพ่อเดินโอ้ กว่าจะข้ามภูข้ามผาไป ไปทางข้ามไปจังหวัดเลยก็ไม่ใช่ธรรมดา เลยเอาพักอีกสักคืนก็ได้ลูกหลาน ก็เลยพักคืนวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็ บิณฑบาตฉันเช้า ที่บลูสกายอีก วัดบ้าน วันหนึ่ง แต่ศรัทธาเจ้าโยมลูกหลานก็คงอยากจะทราบว่าหยอดผ้าป่าหลวงพ่อเนี่ย เขาถวายมากเท่าไหร่หลวงพ่อโอ้อู้อู้ฟู่พอสมควรนะลูกหลานนะ ไปวันแรกก็มีลูกศิษย์หลวงพ่ออังคาร ท่านเตรียมถวาย ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่ออังคารท่านถวายมา สองเจ้า เจ้าลูกศิษย์ใหญ่เคยถวายหลวงพ่อเคย ทำถนนที่วัดป่าบ้านตาทำอะไรต้องไม่ไร ท่านถวายมา สองล้านห้า สองล้านห้าก่อนประเดิม จากในบริษัท ไทยเย็น โตโยต้าไทยเย็นโคราชลูกหลานลูกศิษย์หลวงพ่ออังคารเหมือนกัน คุณแม่ถวายหนึ่งล้านลูกชายถวายห้าแสนก็รวมแล้วเป็นสี่ล้านนะไม่ใช่ไหมลูกหลาน ลองท้องสี่ล้านพอ พรุ่งวันต่อมาพอถวายผ้าป่าเสร็จแล้วก็เจ้าภาพ บริษัทบลูสกายกับทีมคณะของท่าน ก็เลยถวายปิดท้าย อีกประมาณสามล้านเจ็ด สามล้านสามแสนกว่าบาท ก็เป็นอันว่า หลวงพ่อต้องการ เพียงพอสำหรับที่ดิน วันนั้นอีกไม่นานนะลูกหลาน วันที่สี่ที่จะถึงเนี่ยนะ หลวงพ่อก็จะโอนที่เขาจะรับโอนที่ดิน ทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบกว่าไร่ต้นๆนะ ยังขาดอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดล้านนะ แกคิดว่าจะโอนให้ให้แล้วเสร็จนะลูกหลานนะ นี่แหละโอนเข้าไปกับโอนเป็นของใครล่ะแต่ไม่ใช่โอนของให้หลวงพ่อนะลูกหลานนะโอน เป็นสมบัติวัดป่าบ้านตาดโอนเขาเพื่อเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตานะ วันนั้นลูกหลานทำบุญเข้ามากับเพื่อเจดีย์หลวงตาทั้งหมดนะลูกหลาน เจดีย์หลวงตาก็ไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดอีกต่างหากเป็นสมบัติของพุทธศาสนาเป็นสมบัติของแผ่นดิน เป็นสมบัติของพี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่านั่นแหละ อันนี้ก็ขอเล่าเก่าให้ลูกหลาน ได้ทราบจากนั้นหลวงพ่อก็กลับมาจาก <coughs> เพชรบูรณ์ ที่รีสอร์ทบลูสกาย แต่ก็เดินทางมาก็ รถมันไม่เคยเดินทางไกลลูกหลาน มันก็งองงอแงนแงนเหมือนกันนะ พอเดินมาได้ ขึ้นมากำลังจะพ้นเขาคอ จะเข้าเขตจังหวัดเลย มันไปตำ ลวด ตะปูไปตำยังไงก็ไม่ทราบ โอ้ ยางรั่วอีกเหมือนกันเลย พอยางรั่วแล้วยังมาแล้วอย่าง <laughs> ฟิว แอร์ในรถขาดอีกทีนี้ โอ้ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยพอแรงลูกหลาน อันนี้จะเป็นหน้าหนาวนะไป เลยเปิดกระจกวิ่งเลยทีนี้ <laughs> โอ้ รถหลวงพ่อมันก็งอนเหมือนกันว่ะว่ะ เออ ก็เลยวิ่งมามา เออขึ้นมาทางจังหวัดเลยก็มาแวะ วัดของท่านยง วัดชัยพฤกษ์ มา เยี่ยมเยียน วัดที่หลวงพ่อที่หลวงพ่อยงที่ท่านมรณภาพที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ก็มีพระ อยู่ด้วยกันหกองค์ หกรูปเออก็อยู่ด้วยความร่มพระร่มเย็นผาสุขอยู่ เรียบร้อยทุกอย่าง จากนั้นก็เลย วิ่งเตลิดเปิดเปิงเข้ามาวัดป่าบ้านตาดนะจ๊ะ เข้ามาวัดป่าบ้านตาดใหม่จึงวิ่งบ้านตาดเพราะว่า เพราะทางบริษัทที่ทำงานหลวงตา ที่ทำงานรับจ้างที่ขนดินอะไรทุกอย่างนั่นนะ มันชินปีใหม่เขาก็จะขอเบิกปัจจัยก่อน แต่ในขอจะขอเบิกปัจจัยหลวงพ่อเองก็ในฐานะที่เป็นเจ้า เจ้าผู้อนุมัติ อนุมัติจ่ายปัจจัย หลวงพ่อก็ต้องไปดูด้วยสายด้วยตาตนเองก่อนว่า สมควรจะจ่ายไหม <laughs> นั่นแหละหลวงพ่อนะลูกหลานนะ ไปดูซะก่อนด้วยสายตาเออเขาถม มันถูกต้องไหมดีไหมอะไรทุกอย่างสะพงสะพานดีไหม เออผมเออชายไปเห็นเขาแล้วทั้งรั้วทั้งอะไรโอ้ชาย เขาทำได้ดีมาก สมควรจะจ่ายนะ หลวงพ่อเคยเอาอนุมัติ อนุมัติในการจ่าย ก็บอกให้ผู้จัดการ ผู้จัดการธนาคารเขา ทำเรื่องขึ้นมาแล้วก็เบิกจ่าย พอหลวงพ่อเองก็อยากจะจ่ายก่อน ปีใหม่เหมือนกันนะลูกหลานนะ เพราะว่าอยากจะให้ <laughs> ลูกหลานนำไปใช้ก่อนปีใหม่ เพื่อเศรษฐกิจมันจะได้เฟื่องฟู เศรษฐกิจจะได้เฟื่องฟู นำปัจจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะ นี่แหละเมื่อวานก็หลวงพ่อก็สั่งโอนจ่ายเรียบร้อยหมดไป เกือบแปดล้านนะลูกหลานทั้งหมดนะทั้งค่าที่ดุงทั้งค่าที่ดินทั้งค่า อะไรต่อไม่อะไร หลายๆอย่าง แต่ก็มีบินทุกอย่างนะนะเขามีบินทุกอย่างยืนยันทุกอย่างคณะกรรมการพิจารณาพิจารณาร่วมกัน เห็นพ้องต้องกันนะจึงเสนอมาหลวงพ่ออนุมัติ ตามที่คณะกรรมการเขาเสนอมา แต่หลวงพ่อรวบยอดแล้วว่าหมดไปเกือบแปดล้านลูกหลานนะ นี่แหละอันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟังนะลูกหลานนะ ถ้าลูกหลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวมีแต่เรื่องว่ารายรับรายรับรายรับ ไม่พูดถึงรายจ่าย ลูกหลานก็คง หลวงพ่อรับมาเราคงจะ คงจะอู้ฟู่นะ <laughs> คงจะเก็บไว้ แต่ที่แท้มันไม่ใช่นะลูกหลาน แต่ได้มานะสนั่นหวั่นไหวเสียงสนั่นไหวสโยโหหิวสโยโหหิวเข้ามา แต่พอมันออกไปเนี่ยเงียบกิบ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงจะเงียบกิบยังไง หลวงพ่อก็จะต้องชี้แจงให้กับนักศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ทราบเออปัจจัยของเราได้จ่ายไปอย่างนั้นลูกหลานเนอะ ในนั้นเรากล่าวให้ลูกหลานฟังเพราะว่าปัจจัยไม่ใช่ปัจจัยของหลวงพ่ออย่างว่านะปัจจัยของพี่น้องประชาชน ด้วยน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องประชาชนคนละมากคนละน้อยเข้ามารวมกันเป็นก้อนขึ้นมา ในเมื่อเป็นก้อนขึ้นมาหลวงพ่อจ่ายไปรับมาแล้วก็จ่ายไป ทำโดยเป็นธรรมโปร่งใสพูดง่ายๆ โปร่งใสนะ ถ้าหลวงพ่อไม่พูดมันอึมครึมนะ <laughs> มันอึมครึม พออึมครึมเสร็จแล้วก็สงสัย พอสงสัยแล้วก็ขุดคุยเขี่ยขุดค้นล่ะท่าน มันตักลักษณะไปอย่างนั้น เพราะนั้นหลวงพ่อพูดให้ฟังแล้วเรารับมาอย่างนี้เราจ่ายไปอย่างนี้ลูกหลานนะ แล้วก็ไปดูผลงานก็ได้ พอเสร็จแล้วไปดูที่ผลงาน ที่ทำไปนะเป็นยังไงไปดูจ้ะมันเหมาะเหมาะสมเหมาะสมไหม กับจตุปัจจัยที่ได้มา หลวงพ่อก็มั่นใจอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ อันนี้เรากล่าวลูกหลานเรื่องเจดีย์ให้หลวงตาให้ฟังแล้วก็พร้อมกัน วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะลูกหลานธันวาคมละ ได้ยินว่าทางศรัทธาญาติโยมลูกหลาน หลั่งไหลขึ้นมาจาก กรุงเทพมหานครกลับกลับบ้านที่พักพาอาศัย แต่ถึงยังไงก็ตามการกลับมาบ้านนะลูกหลานนะบ้านเมืองยุคนี้สมัยนี้โควิดอีกต่างหาก พวกเราต้องระเวียงระวัง ให้สำรวมให้ระวังไว้มากๆแล้วลูกหลานนะอย่าไปสนุกสนาน อย่าไปกินเหล้าอย่าไปให้ขาดสติ แค่พอกินเหล้าขาดสติเข้ามาแล้วนำโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาหาพ่อหาแม่หาวงศาคณาญาติ พอติดโควิดขึ้นมาแล้วนั่งจุกปุกเหมือนกับคนไร้ความคิดคนไร้ปัญญา คนไร้สติปัญญา ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เราเป็นพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท ได้ฟังธรรมฟังเสียงของหลวงพ่อนะหลวงพ่อให้ใช้ปัญญาให้ใช้ความคิดให้ใช้ความรอบคอบนะลูกหลานนะ อย่าไปเห็นแก่ความสนุกสนานเพียงครั้งคราวเมื่อสนุกสนานขึ้นมาแล้วกินเหล้าเข้าไปแล้ว นำโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา ให้กับพ่อกับแม่ แต่ว่าทราบข่าวว่า โควิดตัวนี้ติดเร็วมากลูกหลาน แต่กระจาย แต่ก็พิษภัยไม่ไม่ ไม่เหมือนตัวก่อน แต่พิษภัยน้อยกว่า แต่เหมือนกับตาแดงนะลูกหลานตาแดงนะถ้าหากว่าเข้าใน โรงเรียนไหน โรงเรียนนะต้องปิดโรงเรียนนะทันทีถ้ามันกระจายไปทั่วทุกคนเลย มันติดเร็วมาก อันนี้ก็ลักษณะอย่างนั้นโรคภัยไข้เจ็บไวรัสตัวนี้ ทราบข่าวว่าอย่างนั้นนะลูกหลาน แต่ถ้าบอกผู้ใดยังไม่ฉีดยาก็ไปฉีดจ้ะ ถ้าไม่ฉีดยาอันตรายมากกว่า เพราะอย่างน้อยก็กันเอาไว้ ก็ยังดีนะ อันนี้แหละอันนี้ก็คือเล่าเก่าปีใหม่นะลูกหลาน ไม่ใช่ปีใหม่ก็ต้องเอาของใหม่ของดี มีคุณภาพมีคุณสมบัติ เข้ามาใส่ตัวใส่กายวาจาใจของตนไม่ใช่เอาโรคโควิด เอาโรคห่วยๆเข้ามาหา เพื่อต้อนรับปีใหม่ไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่น่าจะเอาของเร็วๆของชั่วๆเข้ามารับปีใหม่ เราควรจะเอาของดี ปีใหม่ พอปีใหม่ประเดิมเข้ามาก็ติดโควิดงอมแงมทั้งครอบครัวเลย ตายเลยทีนี้ ปีนี้เราจะทำไง ขนาดประเดิมปีใหม่เข้ามาแล้วก็ยังติดโควิดกันทั้งครอบครัวนะ <laughs> เออมันให้ร้ายให้รางให้รางให้ร้ายไม่ดีแล้วในครอบครัวของเราในว่า เออพวกนั้นพวกลูกหลานทุกคนนะเราเวียงระวังไว้ เว้นเสียแต่เหลือวิสัย ถ้าเหลือวิสัยมันไม่รู้มันมา <coughs> ไม่รู้มันมาทางไหน อันนั้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันเหลือวิสัย เราต้องน้อมยอมยอมรับมันเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ว่าลูกหลานนะมันหลวงพ่อก็เหมือนกันหลวงพ่อพูดอยู่อย่างนี้ หลวงพ่อทางว่ามันรักษาดีอยู่แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาไม่รู้มาทางไหน หลวงพ่อก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะลูกหลานนะ แต่ที่ยังไงเกียรติการละเวียงระวังนะหลวงพ่อละเวียงระวัง การพักการอยู่ห่าง และกับพระเนรลูกหลาน ถ้ามีใครอะไรเกิดขึ้นกันนั่นแหละช่วยช่วยดูกันนะ เตรียมพร้อมกันใส่มงใส่แมส ปิดหน้ากงหน้ากาก ดูให้เรียบร้อย นั่นแหละช่วงนี้เป็นช่วงที่ ยังไม่ยังไม่สางซานะลูกหลานให้เราเวียงระวังไว้ดีกว่านะ อันนี้หลวงพ่อในฐานะเป็นหลวงปู่หลวงตา เก่าๆเล่าๆเก่าๆตักเตือนเตือนลูกหลานสรุปแล้วเตือนลูกเตือนหลาน อย่าตั้งอยู่ในความประมาท เพราะว่าเรา กลับขึ้นมาบ้านบางทีก็กินเหล้ามา ฉะนั้นอย่าให้มีนะลูกหลานนะ เรามีมีครอบมีครัว ในสามีภรรยา ภรรยาก็เหมือนกันก็ควรจะเตือนสามี สามีก็เหมือนกันควรเตือนภรรยา ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ที่ลูกขับรถ ก็พยายามลูกอย่าขับ อย่าไปดื่มน้ำเมานะลูกนะ ถ้ามันง่วง ก็ให้ไปพัก นอนไปจอดที่ปั๊มน้ำมัน ที่ปลอดภัยนะลูกนะอย่าไปขือฝืนขับนะอันตรายตายทั้งครอบครัวไม่คุ้มค่ากันนะ ถึงยังไม่ตายกันหัวล้างข้างแตกนะ มันเสีย ทั้งครอบครัวนะลูกนะ ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ควรจะให้ขับอีกต่างหาก อืมเราต้องไม่ใช่ว่าความอยากอยากอยากไม่แต่อยากจะไป ความอันตรายที่จะเกิดขึ้นมานั้นไม่ได้คิดนะอันนั้นก็ไม่น่าจะถูกนะลูกหลานนะ เพราะนั้นเราต้องคิดเพ่งมองไปทางอันตราย ที่จะเกิดขึ้นในชุมชนในในครอบครัวของเรา พอขึ้นมาแล้วกันนะ นานทีขึ้นมาเลยก็มากราบคารวะพ่อแม่ วงศาคณาญาติมีอะไรกันนะจะเหลือเผื่อแผ่ถ้าเรามีเงิน ที่จะช่วยเหลือชุมชนและสังคมพ่อพ่อแม่ของตนเองได้ นี่แหละมาด้วยสติมาด้วยปัญญา มาด้วยความรอบคอบ กลับไปก็กลับไปด้วยสติปัญญากลับไปด้วยความรอบคอบนะลูกหลานนะ ไม่ใช่กลับมาด้วยขาดสติเมาโตโตเตเตเข้ามานะ มาเพอเพอยังอวดหน้าอวดหลังอีกต่างหาก พวกญาติพี่น้องก็เห็นแล้วก็อดสูดูได้ อดสูดูได้ในการเป็นอยู่ในการไปหาเงิน ผลในสุด ไปไม่รู้ว่ากี่ปีก็ยังไม่พ้น ไม่พ้นอกอ้อมอกของพ่อของแม่ของวงศาคณาญาติ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเราเกิดเป็นมนุษย์นะ เป็นเกิดเป็นมนุษย์ในพื้นแผ่นดินไทย คนมีปัญญาคน ขยัน คนขยันคนมีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้ คนโง่ คนขี้เกียจหาทรัพย์ไม่ได้ เราเป็นประเภทไหนทั้งสองประเภทนะเราโง่หรือเขาเราขี้เกียจหรือด้วยกันทั้งสองอย่าง อันนี้ก็ให้พวกเราทบทวนถามตนเองนะลูกหลานนะ แต่ก็บางคนก็เคยถามว่าหลวงพ่อ วันที่ สามสิบ วันที่สามสิบเอ็ดนะ จะมีการสวดมนต์ไหมเออมีอยู่ หลวงพ่อทำมี แต่หลวงพ่อจะสวดมนต์ข้ามคืนไหม ไม่ต้องว่าข้ามคืนข้ามภพข้ามชาติถ้าเป็นไปได้ สวดไปเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขอจะให้ข้าพเจ้ามาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี่เป็นอนันตกาล เออ ให้สวดข้ามภพข้ามชาติจะไปหาสวดข้ามปีไว้ ไปปีหน้าก็ยังเก่านั่นแหละหายใจออกหายใจเข้าอย่างเก่า เพอเพอยังทุกข์กว่าเก่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะมันแก่ไปข้างหน้าใช่ไหมล่ะ <laughs> พอปีนี้ยังไม่ตายพอปีหน้าเนี่ยตายแปลว่าปีหน้าเนี่ยทุกข์กว่าปีนี้ใช่ไหม เออเพราะนั้นพวกเราอย่าไป ข้ามไปที่ข้ามไปปีนึงข้ามภพข้ามชาติไปเลยอย่ามาเวียนว่ายตายเกิดดีที่สุดสาธุสาธุสาธุ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญคุณงามความดี ขอให้ข้าพเจ้าภพชาติของข้าพเจ้าให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสารดวงตาเห็นธรรม โดยเร็วพลันโดยเทินอย่าได้มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ อีกต่อไป ผู้ข้ายอมเราเห็นแล้วเกิดมาแล้วเท่าไรก็แก่เจ็บตายทั้งนั้นไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ เกิดมาในโลกเนี่ย นี่แหละให้เห็นโทษเห็นภัยอย่างนั้นนะจึงจะถูกนะลูกหลาน สวดมนต์เข้าไปแล้วก็ให้เห็นโทษให้เห็นภัย ให้เห็นอันตราย อยู่ข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นกับเราอยู่ทุกคนนะไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ไปได้แก่เจ็บตายนะลูกหลานนะ หลวงพ่อพูดวันนี้ให้แนวความคิด <laughs> ตั้งแต่ ตั้งแต่ไป รับผ้าป่า จากนั้นก่อนเนี่ยเรื่อง เจดีย์ของหลวงตา ตลอดถึงปีใหม่ลูกหลานนะ ตอนนี้ไปรับพรนะตอนนี้เนอะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัสสิโต สัพ พะเวรมติกันโต นิ บุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชัน ภาโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขี อายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลั งยาสะสัทธาตถากาเต อาจาราสุปฏิทิตัง กัลยาณังอริยกันตังปัสสังสิตัง สังเขปาสาโดยาสาธิอุชูภูตันจดัสนัง อาดาเลโตติตังอาโห อาโมคันตัสสะชีวิตัง ตาสมาสาทานจะสีลัญจา ปะสาดังธรรมดัสนัง อาโนยุนเจธเมธาวีสารังบุทธานาสาสนันติภวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และ อีบุ๊ก รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา